เฉลิมบุญพระบาทแก้ว อัครนารี สมเด็จพระบรมราชินีนเรศเจ้า คู่บุญพระบารมีจักรีราช เย็นพระคุณค่ำเช้า ชื่นด้าวแดนเกษม เปรมปรีปราโมทย์ถ้วนประชาไทย น้อมถวายพระพรชัยสัมฤทธิ์พ้อง ฉลองฤกษ์พระชนสมัยจตุรพิธพรดล ทั่วธานีแซ่ซ้อง เกียรติก้องเกริกไกล การรถไฟแห่งประเทศไทย จัดพิธีถวายราชสักการะ และพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 โดยมีนายจเร รุ่งฐานี รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้างการรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทรถไฟฟ้า รฟท.จำกัด และบริษัท SRT Asset จำกัดเข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีพอเพียงและทฤษฎีใหม่ เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางอาหารบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการพัฒนาอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ของราษฎรจากหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยทรงพระกรุณาส่งเสริมศิลปาชีพ อันเป็นการดำรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย ให้ธำรงอยู่ยั่งยืนสืบไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง การรถไฟแห่งประเทศไทย